ครับหัวข้อถัดไปที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็คือจะเป็นหัวข้อในเรื่องของ ทัศนคติที่มีต่อครอบครัวของเรา คือการที่เราจะปรับปรุงความสัมพันธ์ในครอบครัวของเราให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นนี่นะครับ อันดับแรกเลยก็คือเราต้องมีทัศนคติ ต่อครอบครัวที่ถูกต้องเหมาะสมก่อนครับ เพราะถ้าเรามีทัศนคติที่ไม่ได้ถูกต้องเหมาะสมเนี่ยมันจะกลายเป็นการสร้างปัญหา หรือทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวของเรามันยิ่งแย่ลงไปอีกนะครับ คราวนี้เรามาดูครับว่าทัศนคติที่ที่ถูกต้องที่ควรจะเป็นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งครับ เราไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยคนในครอบครัวของเราได้ครับ อันนี้อยากให้เราจำท่องใจ ในจิตใจของเราเลยนะครับว่า เราไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยคนในครอบครัวเราได้ครับ เพราะว่าคนในครอบครัวรวมถึงตัวเราถูกไหมครับ ไอ้นิสัยความเคยชินที่ไม่ดีของเราเรายังเปลี่ยนไม่ได้เลยแล้วนิสัยความเคยชินที่ไม่ดีของคนอื่นเนี่ยมันจะเปลี่ยนได้อย่างไร และ เรา ก็ยังพยายามจะเปลี่ยนอยู่นั่นแหละ ทุกท่านว่าจริงไหมด้วยการพูดการตำหนิการตักเตือนการบอกกล่าว หลายต่อหลายครั้ง แล้วเราก็ได้พิสูจน์แล้วว่า เราไม่สามารถเปลี่ยนนิสัย คนในครอบครัวได้ ผมอยากให้ท่านมีชุดคำสั่งนี้อยู่นะ มีชุดความเชื่อนี้อยู่ นะครับ เพราะว่าตราบใดที่เรายังมีความเชื่อว่าเราจะเปลี่ยนนิสัยคนในครอบครัวนะครับ แน่นอนครับ มันจะต้องเกิดความบาดหมางความไม่พอใจซึ่งกันและกันอย่างแน่นอน เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ชอบให้ใครมาตำหนิมาว่ามากล่าว หรือมาพิพากษา เมื่อเขาโดนมันเหมือนกับเขาถูกกระทำถูกไหมครับแล้วเขาก็สวนกลับมาหาเราเหมือนกันว่าเราก็นิสัยไม่ได้ดีเหมือนกับเขาหรอก สุดท้ายครับยิ่งพยายามจะไปแก้ กับทำให้มันยิ่งแย่ลงกว่าเดิมทุกท่านว่าจริงไหมผมเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้ ก็เคยพิสูจน์เรื่องนี้มาหลายต่อหลายครั้งแล้ว มันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยมีแต่แย่ลงนั่นเองเพราะฉะนั้น ทัศนคติที่ควรจะมีคือเราไม่สามารถแก้ไขนิสัยคนอื่นได้เพราะฉะนั้นจงอย่า แก้ไขนิสัยคนอื่น อันนี้คือเป็น ประเด็นที่หนึ่งนะครับ อันที่สองเลยนะครับทัศนะอันที่สองคือ การที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อ่านะครับฟังดีๆนะครับ การที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจะปฏิบัติธรรมจะบำเพ็ญธรรม จะดูอารมณ์ของเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยน การเปลี่ยนของเรานั้นไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนเพื่อให้คนข้างๆเปลี่ยนนะครับ ฟังดีๆนะครับเราเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาจิตใจยกระดับจิตใจเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเพื่อให้คนข้างๆเปลี่ยนนะครับ ไอเนี้ยคือสิ่งที่เราต้องระวังให้ดีเลยครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ เปลี่ยนพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้คนข้างๆเปลี่ยน และมักจะไม่สามารถยืนระยะอยู่นานได้ สุดท้าย ตอนที่เราเปลี่ยนตัวเองนะครับ ไอ้คนข้างๆของเราอ่ะเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ ใช่ไหมครับ แต่พอเราไปคาดหวังว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนตัวเองแล้วนะ คุณก็ต้องเปลี่ยนสิ สุดท้ายเป็นไงครับ เรามองไปกี่ครั้งทำไปกี่ครั้งเขาก็ยังนิสัยเหมือนเดิม นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ทัศนคติว่าเราเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะให้คนอื่นเปลี่ยนเนี่ย อันนี้ไม่ควรมีอยู่ในชุดความคิดของเราเลยนะครับ เราเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะยกระดับจิตใจของเราเท่านั้น ส่วนคนข้างๆเรา ขอให้เรานะครับ เชื่อมั่นได้เลยว่าเขาจะไม่มีวันเปลี่ยนอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังว่าการเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยจะต้อง คนข้างๆเราจะต้องเปลี่ยนไปด้วย อันนี้ อย่ามีทัศนคติแบบนี้เลยนะครับ เพราะถ้าเกิดเรามีทัศนคติเนี่ยเราจะเกิดความคาดหวัง นะครับ ถึงแม้เราจะเปลี่ยนตัวเอง คนข้างๆเรานี่นะครับ ที่เป็นปัญหาของเรา ก็ยังคงเบียดเบียนยังคงมีนิสัยเดิมๆอยู่อย่างแน่นอน และถ้าเราไปคาดหวัง ตัวเราเองเนี่ยก็จะล้มเหลว ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนในที่นี้ก็เคยมีทัศนคติแบบนี้อยู่ ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยไม่เป็นไปเพื่อให้คนอื่นเปลี่ยน แต่เพื่อยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้น ให้เข้าถึงธรรมได้มากขึ้น โดยใช้คนที่อยู่ข้างๆเรานี่แหละ สมาชิกในครอบครัวของเราแหละ ที่มีปัญหากับเราเนี่ย ฝึกให้เราเป็นคนที่มีจิตใจที่กว้าง ยกระดับจิตใจให้สูง มองอยู่เหนือเหตุเหนือผล เหนือถูกเหนือผิด เหนืออารมณ์ความคิดความรู้สึก เพราะถ้าถ้าเรา มีทัศนะที่ถูกต้องแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถข้าวก้าวผ่าน หรือทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวมันดีขึ้น เพราะว่าคนข้างๆเราเนี่ย ถึงแม้นิสัยเขาจะไม่เปลี่ยน แต่เมื่อตัวเราเปลี่ยนนะครับ ท่าที ที่เขาทำต่อเราก่อนหน้านี้จะเปลี่ยนไปเองครับ แต่นิสัยความเคยชินเขาก็ยังเหมือนเดิมนะ อันนี้ต้องแยกให้ออกนะครับว่าถ้าเราเปลี่ยนถึงจุดจุดหนึ่ง ตัวคนที่อยู่ข้างเรานี่แหละ เขาจะมีท่าทีต่อเราที่เปลี่ยนไปเอง แต่นั่นหมายความว่าระยะเวลาเท่าไหร่เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของการเปลี่ยนตัวเองไม่ใช่เพื่อคนอื่นแต่เพื่อตัวเองนะครับ ทัศนคติอันสุดท้ายหรืออันที่สามนะครับก็คือ เราไม่ได้อยู่ในฐานะ ที่จะตักเตือนหรือแนะนำใครในครอบครัว อันนี้เป็นทัศนคติหนึ่งที่เราต้องระแวงระแวดระวังกันเลยนะครับ เพราะว่าบางทีนะครับ เราไม่ได้อยู่ในสถานะที่คนคนนั้นเนี่ยจะมาฟังเรานะ ถึงแม้ว่าคำพูดของเราเนี่ยจะเป็นคำพูดที่ดี นะครับ แต่ คนมนุษย์ส่วนใหญ่เขาจะฟังคนที่ไม่ได้ฟังจากคำพูดที่สวยหรู แต่ฟังว่าใครพูดนะครับ ทุกท่านว่าจริงไหม เอาฟังดีๆนะ คนส่วนใหญ่ไม่ได้ฟังว่าคำพูดเนี่ยพูดว่าอย่างไร แต่ฟังว่าใครเป็นคนพูดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสำรวจตรวจสอบให้ดีนะครับ ว่าเราอยู่ในสถานะที่เราพูดไปแล้วเนี่ยเขาคนนั้นเชื่อหรือฟังเราหรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้อยู่ในสถานะนั้น การพูดของเราออกไปเนี่ยแทนที่มันจะ มีประโยชน์ ปรากฏว่ามันกลายเป็นโทษด้วยซ้ำ ทำให้เขามีมุมมองที่มองต่อเราเนี่ยมองใน มุมมองที่ผิดไปเลยก็ได้ เพราะนั้นเราต้องดูดีๆด้วยนะครับว่าเราอยู่ในสถานะที่เรา ควรพูดกับคนคนนี้หรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้อยู่ในสถานะของ คนที่จะสามารถตักเตือนแนะนำได้เนี่ยผมคิดว่าเราก็อย่าพูดดีกว่า เพราะยิ่งพูดไปก็มีแต่เสีย มีแต่ความสัมพันธ์มันยิ่งแย่ลง แย่ลง แย่ลง ถ้าให้ดีผมคิดว่าทั้ง บทนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่เราจะต้องให้ความสำคัญตรงนี้เพื่อตัวเราเอง แล้วก็เพื่อการพัฒนานะครับจิตใจของเราให้สูงขึ้น และเชื่อว่าถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ คนที่อยู่รอบๆข้างเราถึงแม้นิสัยเขายังไม่เปลี่ยน แต่ท่าทีที่มีต่อเราจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของทัศนคติที่ถูกต้องกับการใช้ชีวิตในครอบครัว สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปฟังเพลงพระโอวาทอีกสักหนึ่งเพลงแล้วก็กลับมาในช่วงต่อไปครับ ขอเรียนเชิญครับ